เดินไปอยู่ข้างหน้า
หนึ่งอ่ะ
ไป
หนึ่งสองสามข่าวดีอีกแล
ข่าว้ดีข่าวดีหนึ่งสองสามสวัสดี
วข่าวใหญ่ข่าวดี สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ
ะ
มีอะไรเสือ
เป็นไร
มีอะไร
ข่าวดีนะฮะเมื่อกี้
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยทุกคนดู
ใคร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 
เมื่อกี้ป้าแตนได้นำรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะฮะมาส่งนะ
โอ
ใครบ้าง้ใครบ้าง
ฮะแล้วก็ให้แยกสินค้า
ใช่
ออกมาเป็นพูดพูด
ผู้ผู้ไวเลย
หรือเป็นกองกอง
พูดพูด
โอ
อื้ม
เป็นจุดๆนะ
เป็นพูดพูดไว้อ่ะ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะโอ้
ว่า
ขอบคุณมาก
โห
อ่าขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอ่านรายชื่อไหม
อ่านรายชื่อก่อน แล้วค่อยจัด
คุณ คุณแม่ราตรียี่สิบแพ็ค
เย
อันนี้คือคือทำลงทานหรือ
้
คุณหมวยจอดห้าสิบแพ็ค
อะไรเนี่ย โอ
เย้ อันนี้จองไว้ก่อน
้
ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้าง
จันปารีสหนึ่งร้อยขวดกี่แพ็ค
ร้อยขวดสิบหกแพ็คกับครึ่งหนึ่ง
เออ
โอ
อ่า นะครับ
คุณน้อยลีร้อยสิบแพ็ค
้
โอ้
อ๋อ
ว้า
ทำตาโตทำตาโตไป
ว โอ้ เราก็จะมาจัดนะตอนนี้
เรา ไปจัดกันเลย
ไป
กระป้าคุณน้อย
เออ
ไป
ดี
ก็คือเราจัดอย่างละครึ่ง
อ่า
สีส้มอยู่ตรงนี้
ทุกแพ็ค ทุกแพ็คให้จัด
เออ
ผสมกันนะทุกกองนะ
เออใช่ เราเอาของแม่ราตรีก่อนไหมพ่อน้อย
ครับ อ่า
เออแม่ราตรีเอาอย่างละสิบแพ็คอ่ะมายาชิขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ
อะอย่างละสิบ
เอาสีแดงมามารวมเลยไหมหรือยังไง
อ่ะเอาสีแดงมารวมนี้
สีแดงด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้างั้น
สีแดง เอา
ถ้างั้นยะ
ยาเอาสีแดงมา
สีแดง
เออเราเอาสีแดงเพราะแอนเขาอยู่ใกล้สีส้ม
เออสิบแพ็คสิบแพ็คเอาของแม่ราตรีก่อน
อืมเอาสีแดง อ่ะสิบสิบสิบแล้วใช่ไหม
นี่ อันนี้ก็ห้าแล้วนี่ตรงนี้ค่ะ ติดกันเลยติดกันเลย
เดี๋ยวให้แอนจัดเราเรายกอย่างเดียวแล้วกัน
อืม
บอกอาเอ็นจ้า
ให้แอนจัด
เลย
พอแล้วเหรอมะ
อ่ะอันนี้โอเคพอแล้ว อันนี้
โอเคแล้วเสือ
สิบ ต่อไปเราก็จะทำอย่างนี้
อ่าต่อไปใครอีก
อ่าต้องใคร
ต่อไปของคุณ
ใคร
ของคุณ คุณหมวยจอดห้าสิบแพ็คมา
โอ้ห้าสิบแพ็คเอ๊ะชิ
อืม
โอ้โหเสือห้าสิบแพ็ค
ห้าสิบเลยเหรอ
โอ้
ห้าสิบห้าสิบ
โอ้อย่างละยี่สิบห้าย่าตรงนี้
โอ้โห เอาทางนั้นเหรอโอเค
เออเออ
มา
ป๊าดห้าสิบใช่ไหม
เรียงเลยเรียงเลยเรียงเหมือนเราอย่างนี้แหละ
โอ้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 
ห้าสิบก็แปลว่าสี่ละยี่สิบ
เราว่า
เออเออ
ห้านะ
เราว่าอยู่ FC สั่งมาเยอะๆ
ใช่ใช่ใช่
จะให้สวมีงานทำ
อืม
โอ
อืม
ให้ส้วมีงานทำหน่อ้ย
โอ
ได้แล้วหนึ่งงานสว
ขอบคุณทุกทุกๆท่านเลยนะครับ
โหตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก
เอาเลยนี่เนาะ
อืมตื่นเต้นมากเลย
ใช่ไหมห้าสิบนับแดงก่อนนะเสือเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
มามา
อ่านะ
มา
นี่แหละ นี่แหละกองห้ากองห้า และก็ขอขอบคุณเมื่อเช้านะฮะ ส่งไปเรียบร้อยแล้วทุก ๆ ออเดอร์นะฮะ ท่านจะสั่งมา
ทุกๆออเดอร์สั่งได้อีก
3 ขวด 6 ขวด
แล้วแต่
12 ขวด
ได้เลย
สองสี่หกแปด
เท่าไหร่ก็ได้นะ เราขอบคุณหมดเลยนะฮะ เราดีใจมาก
จ้า
ๆ นะครับ
ดีใจมาก ๆเลย
สิบ สิบสอง
ลุงป้าปลาร้านัว
สิบสาม
นัวจริง ๆ นะ FC
นัวจริง
สิบห้าสิบหก
ๆอ่ะ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้า
เอามายี่สิบบอกยี่อะไร
สิบเก้า
อย่างละยี่ห้า
ยี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบ
อะไร
ยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
พอแล้วใช่ไหม
อีกสอง
อีกสอง
สองอัน
แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวนับมาทางนี้
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่า
อันยี่ห้า
เออยี่สิบห้า
ต่อไปสีส้ม อ่า
สีส้มมาสีส้มเรียงเลย
สีส้ม
สีส้มก็ยี่สิบห้า
อ่าเรียงเลยค่ะ เรียงเลย
เอาออกไปก่อนเอา
ท่านใดยังไม่เปิดใจยังไม่สั่งนะฮะ
ยังไม่ตัดสินใจก็ตัดสินใจเลยนะคะ
รับรองได้เออต้องรีบเลยนะ
รีบเลยนะคะ
ถ้าหมดรอบนี้ต้องรอล็อตธันวาแล้วนะ
สั่งก็
วาย
ใช่
อ้าย
สั่งก่อนได้ก่อนนะคะ
แล้วอีกอย่างคือธันวาเป็นช่วงงานบวงสรวง
ไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีเวลาแพ็คอีก
ไม่มีเวลาแพ็คอีก
นะฮะรีบเลยรีบเลยครับผม
รีบเลย
อืม รีบเลยครับผม
อันนี้ห้าสี่แพ็คใช่ไหม
ห้าสิบแพ็ค อันนี้คนนี้เอานี่ตีก่อน ไปอีกยี่ห้า
ออกมาทางนี้อีก
เออยี่ห้า
ยี่ห้าอ่ะไป
เอานับ สาม
สี่
สี่
ห้า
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 อ่าไป
หกเจ็ด
แปดเก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับเสือ
ยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบห้าคิดแพ็ค
ยี่สิบห้า
อ่าโอเคครบ
ครบ ครบ โอ้โหต่อไปเป็น
คูณอะไรครับ
หนึ่งร้อยขวด
หนึ่งร้อยขวดสิบหกแพ็ค
คุณจันปารีสอ่ะสิบหกแพ็คอายาละครึ่งยาสีแดงมา
เอาเอาเอาอันนี้นับไปก่อนก่อนที่แดง
อ้าวหนึ่งสอง
ลุกเรา เราเป็นม้าเดิน
สามสี่
เราเป็นคนเดิน
ห้าหกกี่แพ็คนะเสือ
สิบหก
อย่างละสิบหกป่ะ
ไม่ไม่รวมกันแล้วได้สิบหกอ่ะ
อ๋อสิบหกงั้นเอา อย่างละเท่าไหร่วะ
อย่างละแปด
อย่างละแปดโอเค อันนี้แปดแล้ว
อ่า
แปดแล้วบ่
อันนี้แปดแดงแปด
อ่ะ
หนึ่ง
แปด
สองสาม
ครบหรือยัง
สี่เอาโอเค ครบแล้ว ต่อไปของคุณ
ไหน
น้อยลี
ทั้งหมดกี่แพ็ค เดี๋ยวให้อีกรอบหนึ่งสิเมื่อกี้กี่ขวด
ไม่ ก็แปดอย่างละแปดแพ็คสิบหกไง ก็เดี๋ยวยังไม่ครบเลยนี่นี่นี่ไง เนี่ยแปดแพ็คนี่
ไหน
นี่ไงนี่
แปดแล้วบ่นะ
หนึ่ง
นี่ไงแปดนี่
อ่า
นี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อจะได้ไม่งงนะ
เออ
ก็คือว่า
ใช่ เราสลับสี
สิบ สิบแพ็คเท่ากับหกสิบขวด
เออ
อืม
แล้วก็อีกหกแพ็คหกหกสามสิบหกก็จะเป็นเก้าสิบหกแล้วจะมีเศษสี่อ่าวิธีจำนะ
เออ อ่ะ เออ เอาใส่สีมา
วิธีจำนะ
เออ
อ่า
เศษสี่มันได้สามขวดนี่
มันต้องเป็นเศษสี่นะ
เอาสามขวดแล้วสี่อาม่าอีกคนนึง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ไปอ่ะ
สิบหกแพ็คเป็นเก้าสิบหกเนาะ
เห็นไหมเราจัดอย่างดี
ย้ำสิบแพ็คหกสิบใช่ไหม
นี่
อีกหกแพ็คหกหกสามสิบหกเป็นเก้า
ไว้งี้แหละโอเค โอเค
อันนี้อันนี้นับตัวนี้เลยร้อย
สิบหก
ต่อไป
แพ็คร้อยใช่ไหม
ถูกไหม แล้วก็เอเศษสี่เพราะ
ร้อยสิบ
ไม่ได้ใช้เครื่องนะฮะ
ร้อยสิบแพ็คคุณน้อยลีเอาตรงนี้เลย
เอาที่เลย
ร้อยสิบแพ็ค
เออเอาตรงนี้เลย
อย่างละ ห้าสิบห้าเหรอ
ถูกต้องห้าสิบห้าแพ็ค
อย่างละห้าสิบห้าแพ็ค
เอานับตรงนี้ก่อนเสือ
เออ
แล้วค่อยขนมาเอา
อืม เท่าไหร่แล้ว
อันนี้หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสาม
โอ้โอ้ไปแล้ว
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าโอเค สีส้มครบ
ต่อไปสีแดง
สีแดง ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ้าวสิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้ว
สิบเจ็ดแล้ว สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ
สิบเจ็ดแล้วนะ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
โอ้ โอ้ตาย
สี่สิบเก้า
สิบเก้าแล้วนะ
สี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
พอแล้วบ่
ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม
อ้าวขาดอีกสาม
โอเค
ขาสามครบ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
หมดแรง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
หมดแรงแต่ก็ดีใจ
ดีใจที่ FC
ดีใจดีใจ
มีความสุขที่ท่านอุดหนุนกันเข้ามานะฮะ
สั่ง ก็สั่งเข้ามาได้อีกนะคะยังเยอะเลยนะคะ
อ่า สั่งมาได้เรื่อยๆนะฮะ
มามา
ส่งก่อนสั่งก่อนส่งก่อน
สั่งก่อนได้ก่อนนะคะ
นะฮะ ใครส่งมาสั่งมาปุ๊บแอดมินแอนก็จะส่งรายชื่อมาปั๊บนะฮะ
แล้วก็สวที่นาก็แพ็คส่งเลย
แล้วก็พร้อมแพ็คส่งท
หรือว่าอุยาก
กวัน
อยากฝาก
อ่ะ
เพื่อน
อ่า
มาเสือจบ
ๆเนาะก่อนปีใหม่
ได้ยัง
นั่งพับเพียบนะ
ทุกครบนะ เออ
นั่งพับเพียบ
นางกระเพียวขอบขอบพระคุณ
อ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะฮะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าทำเมนูได้หลากหลาย ไม่ใช่แค่ตำอย่างเดียวเนาะไปแกงนะเอาไปยำนะฮะ
ค่ะ ได้
ค่ะ
หรือจะไปดัดแปลงทำเมนูนู่นเมนูนี่ได้หมด
ต้ม
อ่ะโชว์โชว์
เลยนะฮะ
ค่ะ
โชว์โชว์โชว์
ค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เราเรากิน
นี่ค่ะ
ลุงป้าปลาร้านัว
ปลาร้านัว
อยากให้มีทุกบ้านทุกครัว
ครัว
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ อยู่ๆอยู่ๆย่าก็มา มาได้กับเราเลยนะ